สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
Channel
ลุงเรียกอะไรนะเมื่อกี้ ลุงเรียก มีอะไรนะครับเซอร์ไพรส์แน่เลย
อ๋อนะครับ เนื่องจากคุณประกรณ์ภักดีธรรมนะครับ แจ้งนะครับข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ คุณประกรณ์ภักดีธรรมและก็คุณไพฑูรย์นะครับ ฟังคาเซอร์นะครับฟังคาเซอร์นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ร่วมทำบุญต่อยอดกฐินนะครับจำนวนเงิน10,000 ล้านบาทนะครับนะก็สาธุกับคุณประก
สาธุโอ้โห
รณ์ภักดีธรรม และคุณไพฑูรย์ ฟังคลาเซอร์นะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณและก็สาธุอนุโมทนาบุญใหญ่กับพี่ประกรณ์ภักดีธรรมนะครับ แล้วก็คุณไพฑูรย์ฟังคลาเซอร์นะครับนะ ก็เป็น FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ น่าจะเป็นต่างประเทศนะครับ ฟังนามสกุลแล้วนะครับไพฑูรย์นะครับ คุณไพฑูรย์นะครับ
ขอเจ้าหน้าที่แลกตังค์หน่อยแล้ว
เจ้าหน้าที่แลกตังค์นะครับเจ้าหน้าที่
คุณไมค์ทันเดอร์ครับลุง
เจ้าหน้าที่ก็เริ่มยืนเหนื่อยนะครับนะหัวเข่าก็เริ่มหนักลงหนักลงนะครับหนังตาก็เริ่มหย่อนหย่อนหย่อนนะครับ หย่อนหย่อนหย่อนแล้วก็หย่อนหย่อนหย่อนนะครับ
คุณไมค์ทันเดอร์ครับลุง
คุณไมค์ทันเดอร์นะครับ ต่อยอดกฐินแล้วสาธุนะครับ
คุณดวงเดือน 200
คุณดวงเดือนต่อยอดกฐิน200 ล้านบาทสาธุนะครับ
คุณแม่จินดา500
คุณแม่จินดาต่อยอดกฐินแล้ว500 ล้านบาทสาธุ
คุณสุมาล
คุณสุมาลีต่อยอดกฐินแล้วสาธุ
ี คุณนิดครับผม 500
คุณนิดต่อยอดกฐินแล้วสาธุ
คุณพนิดาสุวรรณงาม
คุณพานิดาสุวรรณงามนะครับ ต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ
สาธุ
เข้าบัญชีวัดได้โดยตรงนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อมานะครับผมเดี๋ยวให้ลุงประกาศให้ครับ
เงียบกริบ
หมอเกษตร Channel 100
หมอเกษตร Channel นะครับ ต่อยอดกฐิน100 ล้านบาทสาธุ
ขอร่วมบัญชีด้วย
หมายเลขบัญชีนะครับหมายเลขบัญชีวัดนะครับกุเรือคำนะครับ
โอน
419 111 8110 นะครับธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอพังโคนนะครับ นะก็สามารถ ต่อยอดกฐินสามัคคีนะครับ จนถึงวันที่ 27 นะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายในการกฐินในปีนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ FC ทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่ร่วมทำบุญตั้งแต่ วัดแรกนะครับ วัดดอนสวรรค์นะครับ บ้านจำปาดงเหนือหมู่ 6 นะครับ แล้วก็เป็นวัด ด่านม่วงคำนะครับ บ้านของไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
อันนี้ดูด้วยนะเขาจะทำบุญ
นะเป็นวัดที่2นะครับ สร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่นะครับเรียกว่าหลังใหม่แล้วก็เป็นหลังที่2นะครับ หลังจากที่มีศาลาการประเรียนนะครับ ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับนะก็คือสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 นะครับ 2511 นะครับ ก็เป็นเกือบจะ60 ปี 65 ปีแล้วไอ้50 54 ปี 55 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ทำชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่นะครับ ติด ลำแม่น้ำก่ำนะครับก็เป็นวัดบ้านไทยบ้านนอกเด้อนะครับวัดที่2วัดด่านม่วงคำนะครับก็ยัง โอนร่วมกันอีกนะครับจนถึงวันที่27นะครับวัดที่3นะครับวัดที่3เราไป ถวายที่วัดโพนสว่างนะครับอำเภอเซกานะครับนะโพนสว่างก็สร้างพระอุโบสถนะครับของพระครูนะครับของพระครูเจ้าคณะนะครับเจ้าท่านเจ้าคณะตำบลนะครับเจ้าคณะตำบลอำเภอเซกานะครับตำบลเซกานะครับก็สร้างพระอุโบสถนะครับ อยากจะให้แล้วเสร็จภายในปีหน้านะครับก็ยังร่วมนะครับโอนได้อีกนะครับโอนได้จนถึงวันที่27นะครับวัดโพนสว่างนะครับ แล้วก็วัดที่4นะครับวัดที่4เราก็ได้ไปถวายที่วัด
ไปแล้วต่อไปแล้ว
อะไรวัดที่4พี่วัดศรีสำราญเปล่า วัดที่4หลังจากโพนสว่างเราไปต่อวัดที่4ที่วัด
ศรีสำราญ ไม่ใช่ วัด โคกสมอ
ไม่ใช่วัดอะไรวัดป่าอะไร
วัดป่าห้วยบง
วัดป่าห้วยบงนะครับวัดสรศรีนะครับก็ยังโอนได้นะครับนะก็สร้างบริเวณลานศาลาการเปรียญนะครับเป็นลานวัด ลานวัดใหญ่นะครับใหญ่พอสมควรแต่ว่า
ป้าน้อยพี่สมัยประธานโลมาบอกแล้ว
ซึ่งจะสร้างนะครับว่างสร้างศาลาการเปรียญนะครับก็จะทำเทพื้นรอบนะครับศาลาการเปรียญแล้วก็ตกแต่งติดฝ้าติดอะไรตามที่ผู้ใหญ่
อย่างนี้ครับ
นะครับผู้ใหญ่ผู้นำท่านได้แจ้งไว้
วัดป่าห้วยบงนะครับจะเชิญ YouTube ไปช่วยกันเทพื้นรอบศาลา
ครับ เชิญเลยครับ
ในวันที่ 15 เขาไปเทพื้นช่วยครับ
เชิญมาเทไปเทพื้นช่วยนะครับโอ้ สาธุบุญใหญ่ น้ำหนักลดกันอีกเยอะแยะ
ใหญ่ หนักครับหนัก
นะ
บุญหนักครับ
ไอ้ปุ๊ต้องไปนะปุ๊นะ กำลังเยอะป้าฮันนี่ก็ต้องไปพาลูกไป ป้าไทยบ้านก็ต้องไปนิ้วล็อกจะได้หายยายสมรนี่ ให้ไปว่ายายสมร อย่าไปเลยยาย หายใจยังเหนื่อยเลยยายตอนนี้ <laughs> นะครับวัดที่4นะครับวัดป่าห้วยบงนะครับบ้านสรศรีนะครับวัดที่5นะครับ วัดที่5ก็เป็นวัดโคกสมอนะครับที่พิษณุโลกนะครับพิษณุโลกนะครับก็ อันนั้นก็ ยัง ร่วมนะครับร่วมโอนได้นะครับโอนได้ซึ่งทางวัดโคกสมอนะครับได้ทำ หลังคานะครับที่ติดกับ เมนนะครับซึ่งติดกับเมนนะครับซึ่งเวลาฝนตกนะครับเวลา มีการจัดงานต่างๆฝนก็จะตกนะครับทำให้เดินลำบากนะครับก็ทางเจ้าของร้านนะครับวัสดุ นะครับ ท่านมีจิตเมตตานะครับรู้ว่าลุงพลป้าแตนนะครับจะทำกฐินไปที่วัดโคกสมอนะครับท่านก็ให้ ความเมตตานะครับให้อุปกรณ์ทุกอย่างสร้างจนเสร็จนะครับหมดเงินเป็นล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาทนะครับนะก็สาธุบุญกับท่านด้วยนะครับ หมดเงินเป็นล้านกว่าบาทนะเราทำกฐินปีนี้เข้าไปได้ประมาณนะครับ400,000 กว่า 500,000นะครับนะประมาณนี้เท่าที่ทราบนะครับก็ยังเหลือทุนทรัพย์อีกประมาณเกือบครึ่งล้านนะครับที่ยังต้อง จัดหาแล้วก็ ส่งคืนให้กับเจ้าของวัสดุนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับเจ้าของร้านวัสดุที่ มีความเมตตานะครับอยากให้ การนะครับ ทำหลังคานะครับ จนแล้วเสร็จนะครับ ก็ขอให้กิจการนะครับของร้านวัสดุนะครับ ท่านเจริญก้าวหน้านะครับวัดที่ 6 นะครับ เราไปทอดที่วัด เทวาพิทักษ์วัดสะแห้งนะครับ ที่อำเภอลานกระบือนะครับลานกระบือนะครับกำแพงเพชรนะครับบ้านของ ป้าชาวบ้านนะครับนะก็ยังโอนได้จนถึงวันที่ 27 นะครับอันนั้นก็สร้างศาลานะครับศาลาปฏิบัติธรรมนะครับทรงลานนานะครับนะก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะนะครับนะก็อยากจะให้เสียเสร็จแล้วก็จะ
ลุงก็แจ้งข่าวนะครับลุงก็แจ้งข่าวนะ FC
ไปร่วมสร้างกันอีกนะครับ
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับอากาศเย็นแล้ว
คุณหน่อยวาตาราเบ้นะครับต่อยอดกฐินอีก
หนาวนะหนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้วอากาศหนาวมากนะครับ
200 ล้านบาทสาธุ นะครับวัด
ที่วังปู่ปาริจิตนะครับโอ้หินเทนะครับ
เทวาพิทักษ์นะครับ
ตรงนี้ก็หินเทนะครับ
เป็นวัดที่ 6 นะครับที่เราไปร่วมกัน
นี่สวยงามเลยนะครับจะมารับขอบปูนนะฮะ
นะครับทำกฐินสามัคคีนะครับ วัดที่ 7นะครับวัดที่ 7 เราก็
สำหรับ FC ที่มาก็สามารถ
มาถวายที่วัดศรีสำราญนะครับบ้านจำปาดงหมู่
ขี่ขึ้นมาได้นะครับเป็นลานจอดรถนะครับลานจอดรถ
5 นะครับของผู้ใหญ่เทิดศักดิ์อุ่นวิเศษนะครับเราก็ร่วม
สำหรับรถทีมงานนะครับนี่รถทีมช่าง
สร้างนะครับเจดีย์หลวงปู่คำพองเขมจโรนะครับร่วมทุนสร้างกันนะครับทำกฐินทำพระป่านะครับ
สำหรับรถที่จะจัดงานในวันที่ 10นี้ก็สามารถขึ้นได้นะครับรถ ที่จอดวันที่ 10 ลานจอดรถก็น่าจะตรงนี้นะครับตรงนี้
ร่วมสร้างเป็นเจดีย์นะครับให้กับถวายให้กับ นะครับหลวงปู่คำพองเขมจโรนะครับพระเกจิอาจารย์นะครับที่
ก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตล่าสุด
ลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือนะครับก็อยากทำ
ส่วนลุงพลนะครับก็ ต่อยอดนะครับ ต่อยอดเสร็จแล้วก็นั่งคุยกับ FC อยู่นะครับก็มีข่าวสารอะไรเยอะแยะนะครับเมื่อกี้ก็เป็น
เป็นเจดีย์นะครับถวายให้กับ หลวงปู่คำพองนะครับที่วัดศรีสำราญเป็นวัดที่ 7
big surprise นะครับ
ส่วนวัดที่ 8 วัดศรีไพรนะครับวัดศรีไพรที่
big surprise จาก
อำเภอเสนางคนิคมนะครับก็ที่อำนาจเจริญนะครับเราก็
ทีมลุงพลนะครับก็จะมียูทูบเบอร์ก็ ได้ไป
เพิ่งจะไปถวายกันมาสดๆร้อนๆนะครับก็
ก่อสร้าง ไปบูรณะวัดหลาย ๆ ที่นะครับ
ยังโอนได้จนถึงวันที่ 27 นะครับวันที่ 27 เราก็จะหยุดการ
บูรณะวัดหลาย ๆที่ที่ลุงกำลังประกาศอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รับชมที่จังหวัดไหน
นะครับทำกฐินทุกอย่างครับหยุดวันที่ 27 นะครับย้ำนะครับวันที่
คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
27 เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ